เบิ่มเบิ่มอ่ะคุณโอลิบี
You have got to be kidding.
Last player standing.
โอ้ เจ๊
ไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ย เอออะไรของพวกมึงวะ
เย้เฮียเก่งว่ะโคตรเก่งอะครับ
ปากดิเหี้ยสี่ตัวมึงไอ้สัตว์
เก่งจริงครับคุณเก่งจริงมึงอะเสลยที่อะไร
เออเก่งกว่ามึงด้วยไอ้เหี้ยจบไหม
เออก็มึงเก่งกูไม่ได้บอกมึงอ่อนนะครับไม่ได้บอกมึงอ่อนนะครับอ้าวเฮียทำไมอยากไปเนี่ยลงกะหรี่อะไรครับเนี่ยโอ้โหเล่นไม่เก่งด่าลูกด่าพ่อด่าแม่คนนึง
เอ้ยมึงอยู่ใต้ตีนกูมึงแซงกู
เว้ยพี่เสือเว้ย
เอาเฮียก็มึงเก่งไงมึงเก่งกูยังไม่พูดมึงไม่เก่งเลยครับครับครับคุณสูงคุณสูงส่ง
เว้ย
ถ้ามือของคุณยังว่างอยู่ก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราได้นะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะครับ ถ้าคุณอยากเติมเกมที่ถูกกว่าใครผมมีร้านดีๆมาแนะนำกับ Golden เติมเกมร้านเติมเกมบริการถูกรวดเร็วปลอดภัยและมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมายไม่ว่าจะเป็น Valorant ซึ่งราคาเนี่ยบอกได้เลยว่าคุ้มแบบจุกๆไม่ว่าจะเติมผ่านเว็บหรือแอดไลน์ Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมงอยากเติมเกมถูกรวดเร็วปลอดภัยและคุ้มกว่าใครเนี่ยไว้ใจ Golden เติมเกมครับผมลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะฮะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่ผมกด rank กัน3คนครับซึ่งมีผมเล่น Fade Omen เป็นน้องเสือนะครับแล้วก็ Reyna เป็นคุณโอลิบีแล้วก็ไปเจอสิ่งที่แบบว่าม่วนๆมาแล้วก็อยากตัดให้ทุกคนได้ดูกันครับรับชมเพื่อความบันเทิงนะครับปล่อยให้ความร้อนเป็นหน้าที่ของพวกผมเอง อุ้ย สวัสดีครับคุณส้มจ่อยสวัสดีครับ ตอนนี้ไม่ได้ยินเฉยใช่ไหม
ไม่ได้ยินข้างขวา
Enemy remaining. Last player standing.
เฉยพี่ก็อยากบอกนะแต่พี่ฟังไม่ออกเนี่ย
I'll find you.
โอ้โห
Oh yeah! Monster on the loose!
Spike planted.
เฮ้ย
Last player standing.
I know exactly where
แย่แล้ว
Where are you? Mark one. My ult is ready. Bring them down.
ครับ โอเค ผมเล่นไปประมาณ2เกมนะครับคุณนานาผมแบบ
They have courage.
วันนี้ผมไปตัดผมพี่ผมบอกว่า
Bring them down.
พี่เล็มข้างหน้าออกนิดนึงนะครับ
Bring them down.
โคตรเสียวอ่ะตอนเขาตัดอ่ะ แล้วผมหลับตา
No more dreams.
ผมไป
Enemy spotted.
Spike down A.
Nightmare, take them!
โอ้โห
อุ้ยไม่เจอเลยเหรอผมดูหลังให้
โอเมน80
เมนตัวนะโอเมนวาร์ปเก็บสไตล์ไป
I'll find you.
น่าจะไป C แล้วหรือเปล่า
Last player standing.
สองตัว
One enemy remaining.
โดนได้ไงวะ
ไอ้นี่โลนี่โล
โอ้โหแม่งดังเลยไอ้เชี่ย
น่ารักครับเอ็นตี
อุตส่าห์ลั่น
Oh yeah! Monster on the loose!
ตัดไปหนึ่งตัดไปหนึ่งตัดตัวสโมกไม่ครับเดี่ยมไปเยอะ
Spike planted.
She's still gunning for
แต่หมายครับเกมดีนะเพราะว่าเล่นแล้วโคตรจะ ฆ่าเวลา
Last player standing.
โอ้ยทำไมเปี้ยจังวะ
เครื่องยังไม่ติดอ่ะขึ้นมาคือมันทำอะไรอ่ะมันทำอะไรเมื่อกี้หรือพอตายด้วยกัน
มันโดนไอ้เกโกะจับ ulti ไงแล้ว มันโดนยิงตายมันก็มาโทษ
อ๋อ
เจอไม่งตาหน้าเด็กเหี้ย
ตาย
ฮะมันพูดอะไรอะพูดอะไรอะ
Spike down A.
I know exactly where you
I'll find you.
มันบอกว่าอะไรชอบพีกไปตายกันมันโอ้โหพี่มัน
Bring them down.
ไม่เก็บไว้เหรอปืนอะ
Spike planted.
โหพี่มืดไม่เก็บไว้เหรอ พี่เราแบบว่าเดี๋ยวเก็บแม่ง timing อ่ะนึกออกปะเก็บปุ๊บแม่ง peek เลยอะพี่แบบเฉยเอาก็เอาวะ ใจพี่แม่งเอาอยู่แล้วอ่ะ
Still waiting. Where are you?
มาแล้ว
เดี๋ยวให้ชัวร์เดี๋ยวให้ชัวร์
วันนี้ดีกลับมา comeback
One enemy remaining.
เนี่ยผมหาอีกคนได้ละ
ได้ครับ
ขอสาวๆนะ เบิ่มเบิ่มอ่ะโอลิดี
You have got to be kidding.
Last player standing.
โอ้ เจ๊
ไหวไหมเนี่ยไอ้เหี้ยเอออะไรของพวกมึงวะ
เย้ไอ้เหี้ยเก่งว่ะโคตรเก่งอะครับ
ปากดิเหี้ยสี่ตัวมึงไอ้สัตว์
เก่งจริงครับคุณเก่งจริงมึงอะเสลยเหี้ยอะไร
เออเก่งกว่ามึงด้วยไอ้เหี้ยจบไหม
เออก็มึงเก่งกูไม่ได้บอกมึงอ่อนนะครับ ไม่ได้บอกมึงอ่อนนะครับอ้าวเหี้ยทำไมอยากไปเนี่ยลงกะหรี่อะไรครับเนี่ยโอ้โหเล่นไม่เก่งด่าลูกด่าพ่อด่าแม่คนอื่น
เอ้ยมึงอยู่ใต้ตีนกูมึงแซงกู
เว้ยพี่เสือเว้ย
เอาเหี้ยก็มึงเก่งไงมึงเก่ง
แซงกูดิ
กูยังไม่พูดมึงไม่เก่งเลยครับครับ
ไอ้เหี้ยเจกูปากมึงไง
คุณสูงคุณสูงส่ง
อยากฟังเว้ย
ใต้ตีนหายเหี้ย
ไปยอมมันพี่พวกเหี้ย
เดี๋ยวเว้ยเดือดเว้ยเดือดเว้ย
เมื่อตอนเย็นผมก็เมื่อตอนเช้าผมก็เจอเฮียนีออนยิง7ตัวเปิดไม้ด่าคนอื่นขึ้นมาให้ได้ก่อนโดนกูเหยียบหัวอยู่เนี่ย
ผมลองไปครับ
Player standing. Spike planted.
อย่าด่าพ่อด่าแม่คนอื่น
Oh yeah! Monster on the loose!
แม่งเอ้ย
Dreams are a funny thing. One little
ไม่ยอมเว้ยไม่ยอมเว้ย
turns
ผมเลิกนักสู้ครับ
เฮ้ย
ถ้ายอมแพ้ออกเกมได้เลย
เหี้ยมึงหลุดดงมาไงวะ
อ้าวเรื่องของผมนี่ครับผมไม่เก่งนี่
มึงหลุดดงไหนมาเนี่ยเรื่องสองเนี่ย
แต่ แรงสูงก็ได้
ก็ผมไม่เก่งนี่ก็ผมไม่เก่งนี่
พี่คิวจอยเอาสแปมมาไว้ที่ผมก็ได้ครับ
ไอ้โพซินเบอร์ไอ้เหี้ย
ครับครับคนเก่งโอ้โหเก่งจังเลยอะครับ
แรงต่ำเก่งได้ไงวะ
Reloading.
โอ้โหมีแต่คนเก่งๆอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันมาได้ไงอ่ะไม่ได้อยากเจอคนปากดีอย่างนี้หรอกครับด่าพ่อด่าแม่คนอื่นอ่ะสันดานอย่างนี้ไม่ไหวหรอกผมมาเล่นเกมครับ คุณดีแย่เลยอ่ะโอ้โหดีแย่เลยดีแย่เลยใครร้องอะครับคนเก่ง
Find you. Mark one. Reloading.
Multiple enemies A. Placing sentry. Down.
No charges.
Last player standing.
โอ้โหนิสัยอย่างแย่
ดีกว่านี้อะไร
ร้องดิ
อะไรนะเว้ยโดนคนเก่งด่าทำไงดี คนเก่งบูลลี่อ่ะคนเก่ง
เปเปอร์นี่นี่เข้าใช้เองก็ได้
นะครับระวังหลังนะครับ
Enemy and attacker spawn. Reloading.
ล็อกฮะ
โง่เหี้ยกากไอ้สัตว์
Player standing. Spike down. C.
โง่
Flawless.
ควายโง่
Enemy spotted A.
Here.
ด้านหลังแป้งมาหนึ่งนะครับ
จะ Cypher เซนนี่วะ
Where are you?
Cypher เซตนี่นะครับ จะย้ายไหม
ย้ายเว้ยไอ้เหี้ยแล้วนี่
ไม่ได้ถามมึงครับ
เฮ้ยขอโทษครับ
อุ้ยโอ้โหคุณเฟย์ทำไมพูดคนเก่งงั้นล่ะครับ
เอ้ยผมขอโทษครับไปคุณโอดีบีอุ้ย
โอ้โหดิ้ง
Spike down. Attacker spawn. Last player standing. Spike down mid.
ร้อนร้อนแจ๋วเกิน
Deleted.
คมคมมากครับ
Placing swarm
คุณสมครับ
ลักกี้เหี้ย
Bring them down.
อิจฉาเฉย
ชมกูดิเฮ้ยชมกู
Spike down. C.
ชมกูดิมึงชมกูดิ
เป็นไรอ่ะ
เฮ้ยชมกูดิ
เป็นไรอิจฉาเหรอ
One enemy remaining.
สวยครับ สวยสวยครับสวยครับ
โอ้ยเกือบแย่เกือบแย่ครับผมก็ยังดีดียังดีที่มีดวงนะครับ
ขอบคุณสำหรับสมาชิกครับผม
เว้ย5 คิวแทงกูหน่อยดิเฮ้ย
คนไม่เก่งก็ต้องมีดวงอย่างนี้แหละครับคนเก่งคุณเจส
ผมครับผมครับ
ครับครับ เก่งที่สุดแล้ว เก่งแถมยากอีกด้วยอ่ะผมชอบมากเลย
ครับผมครับ
Alarm bot out.
แถมกูแถมทำเมียมึงร้องด้วย
แต่เมียคุณร้องไปแล้วนะเนี่ย ผมถึงมานั่งเล่นเกมเสร็จเนี่ย
นี่
ครับ
Reloading. I'll find you. Reloading.
Spike planted. Last player standing. One enemy remaining.
Oi, oi.
My ultimate is ready.
โง่ไอ้สัส
ว้าแพ้เลยอุตส่าห์มีคนเก่งอยู่ในทีม
เก่งมากก็แบก
ทำไมถึงแพ้วะเนี่ย
เออ
แพ้ได้ไงเนี่ยคนเก่ง
ลาเลยวู้ เดี๋ยวได้ก็มันเลยเว้ย
แหม
GG อะ GG ครับ GG ครับ
ตอนแรกก็เอาพลังงานไปซะเยอะเลย
เออ
ด่าพ่อด่าแม่อีก
ด่าในเกมดิทำอะไรผิดก็ว่าในเกมดิ ออกในเกมสิแม่งมาเรื่องอื่นอะไรของแม่งก็แล้วเพื่อนๆล่ะครับ เคยเจอเหตุการณ์ toxic แบบไหนในเกมบ้างครับ ลองคอมเมนต์บอกไว้ที่ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวก่อนนะครับ ไว้เจอกันในคลิปถัดๆไปนะครับ เจอกันครับ